ผมรอเลงกาเล่นได้จริง เยเลงกาเล่นได้แค่ PVE ไอ้สัสเลงกาเล่นก็ได้แค่ PVE อะ buff โสมหน่อยต้องเลือกครับว่าโสมจะ buff ตัวมันโต้งๆหรือว่าจะไป buff ที่เผ่ามันได้หลายทางมากเลยสำหรับโสม ต้องดูว่า dev อะเขาอยากให้ลงโสมไปแบบไปอยู่กับมังกรพวกมังกร4ได้ไหมอะไรเงี้ยคือตอนนี้โสมเล่นกับมังกร4ไม่ได้นะขยะขยะชิบหายเลยสเวนเนี่ยยังพอไหวมังกร4เอาไปแทนไอดาร์ดได้ไปยืนยื้อดูดเลือดอะไรเงี้ยไม่น่าเกลียดมาก ไม่มีพวกหม่งก็สบายใจแล้วครับอันนี้มันเป็นเหมือนแบบเวล6เวล7แล้วก็แบบ roll ยัดใส่หน้ากัน roll ยัดเพื่อหาตัวมาแบกอะประมาณนั้นนี่เรา 5 บาท ซื้อตัวเอ๊ะมีหลาดอะไรวะรุ่งอรุณดวงดาราแบบนี้ก็สบายใจแล้วครับ ก็นั่นแหละ พอดวงดาราปรับอย่างนี้ทุกอย่างมันก็เหมือนกลายเป็น TFT ปกติที่เราคุ้นเคยไงโอ้ยเชียตังค์ไอ้สัสโอ้ผมอยากขายได้10 บาทเลยอันนี้ได้ไม่มีอะไร2ดาวเลย I'm not cock anything map เต่าทำอะไรได้บ้าง ก็คุยกับเชฟนะครับเชฟแต่เชฟดุหน่อยนะครับ จะไม่ให้อาหารเรา แล้วก็กดตรงเนี้ยไม่รู้กดตรงไหนมันจะกระเด้งกระเด้งปลากระโดดลงมาเนี่ยเนี่ยปลามันจะกระโดดลงมา แล้วก็คุยกับคนตกปลาซ้ายมือได้ แต่พอเลเวล5ปุ๊บคนตกปลาจะมาอยู่ขวามือ แล้วก็กดดอกเบี้ยได้ ดอกเบี้ยเราดอกเบี้ยศัตรูกดได้หมดเลยอ้า แมวเลยเลยว้า อะไรเนี่ยอันกลางเนี่ยครับ NuNu เลยอ่ะ NuNu ไม่ได้เล่น NuNu เลย ผมมาล้าผมมาล้าใครไม่มาผมมาล้า
NaKaMa.
เดี๋ยวไปหมุนดูนะรอบหน้าเดี๋ยวไปหมุนดูเนี่ยนะกดดอกเบี้ยนะครับ ดอกเบี้ยก็จะกระเด้งดึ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 งแค่นั้น บอกเล่น NuNu สุดท้ายรีซินไม่เอานะเอาก็รอดูตัวละครก็ได้ รีซินก็ได้อยู่ดีปะมันให้ฮอตมาฮอตไออีจูได้เหมือนกัน แล้วทำไมกูแพ้เนี่ยฮัลโหลเกมกรหยกนักรบ2ผมไม่มีมังกรหยก เอ้า สัญญานาว2ดี้ครับนี่ใครสะแทนนี่ เราจะ6แล้วแป๊บเดียวเราจะ6แล้วนะครับ ขาดแค่ only fucking Volibear only fucking Volibear กลายเป็น6เลย ซิฟช็อตคาว อันนี้อะไรวะเนี่ยไตฟอส scope weapon scope weapon <laughs> เอาแล้วไปกี้โกบเดี๋ยวก่อนนะ ถ้ากูหยิบ scope มาอีกอันหนึ่ง ไม่อยากคิดภาพ มานั่ง roll หาโยเนะแข่งกันเหรอ ไอ้ scope สองคนนี่กำลังดีนะ ก็คือแบบแย่งกันแค่สองคน มีมือที่สามขึ้นมาแล้วก็ลานะครับ ผมบอกเลยลานะครับแค่ลาเบิดอะยุคแห่งบลูทูธ ไอ้เหี้ยมันตีไกลสัตว์ตรงนั้นนะยุคแห่ง scope weapon เลย ดีนะมากันแค่สองคนนะแล้วก็น้องเต่าเวลาวีมี win stack น้องเต่าจะดีใจ เวลารู้ stack น้องเต่าก็จะหัวหดลงไป แพ้5เพื่อโชว์สนามครับ แพ้4ก็ขึ้นแล้วปะเหมือน4ก็จะขึ้นแล้วนะ อันนี้อะไรนะ บัมเลเซอร์ เลเซอร์บาม แต่คน scope เยอะอยากเล่นลีเลยว่ะ เพราะว่าลีมันสามารถแบบเตะและอัดเข้ารูได้ ความเก่งของลีซินนะ NuNu มันทำให้ไม่ได้อะ NuNu มันต้องแบบงับงับงับทีละคนเราดูเทียบมากัน ตันเวทหมัดอ่ะผมเล็งไว้สองอย่าง แต่ตันเวท ก็คือ NuNu เท่านั้นอะแล้วเหมือนจะได้ด้วยหมัดไปแล้ว โอเค commit NuNu แล้วครับ ได้บัตเทอร์เตอร์แล้วบัตเทอร์เตอร์ฮอตแล้วก็แปลงสายเล่น8ได้ปะ8ก็คือต้องแปลงสายสักอันหนึ่งต้องแปลงสาย2อัน แต่ลีซิน2ตัวตรงนี้แปลกๆหรือเปล่า พวกคุณว่ามันแปลกๆหรือเปล่าลีซิน2ตัวตรงนี้วันนี้แบงไม่มาเลยถ้าแปลงสาย2อันตัวนึงต้องแปลง เฮคลิมให้เฮคลิมเป็นดากอนแมนเพื่อเอาซีซี แค่นั้นแหละ ชนะอยู่ครับเฮ้ยวันนี้เจอพิษเมติกเยอะเว้ย3เกมเจอทุกเกมเลยไม่มีเกมไหนที่ผมไม่เจอ <laughs> บอร์ดสวยเกินครับดูทรงสิบอร์ดมันสบายตานะผมว่าไอ้บอร์ดที่เป็น mythic อันแรกอะที่เป็นเสือไอ้แค่นั้นน่ะรกลูกตาสุดแล้วแล้วเหมือนโดนคนบ่นไปเยอะว่าแบบมันรกลุงลังเกินไปยังไงยังไงมังกรตกปลามาโผล่แล้วเนี่ยมัน warp มาจากล่างซ้ายมาอยู่ล่างขวาเราก็คลิกคลิกเล่นได้ ดีกว่าเซต6เยอะครับไม่แต่สีเทา ไม่ตอนขึ้นเซต7อ่ะเขาผู้พัฒนาเขาพูดเองเลยว่าเราจะยกระดับ augment จะให้เจอโกให้เยอะแล้วเขาก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์โกมาให้เจอซิลน้อยลง ปุ่มเนี่ยชนะนะชนะเต่าดีใจแล้วเนี่ยนี่เต่ามันขยับปุ๊บมีน้ำพุตรงนี้ปุ่ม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 ถ้าเทียบ interact กดอ่ะมังกรจะเยอะกว่าแต่ถ้าเทียบแบบสนามขยับตอนเราชนะหรือแพ้อ่ะไอเต่าเยอะกว่าคือเต่าจะมีส่วนร่วมแบบขยับกับเราอะไรเงี้ย คนดูเห็นหมอนี่เปล่าคนดูเห็นหมอนี่เปล่า อย่างเงี้ย สิ่งนั้นน่ะแต่เปลืองช่องแต่เปลืองช่องไม่ไปไม่ไปไม่ไป <laughs> ไม่เห็นครับไม่เอาหรอสเวนดากอนเบนเสือตาผ้า <laughs> ไปตรวจสายตาบ้างนะเราอ่ะไปตรวจสายตาบ้างนะอันนี้เราใส่นะบัตเตอร์แต่เราไม่มีถ้วยผมอยากได้ถ้วยนูนูเยอะๆว่ะไอ้เหี้ยมันมีแต่ธงอีกแล้วเนี่ยรูปเดียวกับไอ้ปื้มไหมเนี่ยรีแบร์ ครบ6แล้วนะครับขึ้น turn หน้าก็ได้ขึ้น turn หน้าจะกลายเป็น drangonmancer 6กระพริบตาพอดีนับไหมครับคันตาพอดีอย่างเงี้ย เอ้ยแต่น้องเขาไม่มา น้องคนนั้นน่ะ นักแดกอ่ะนักแดกโนหนึ่งอ่ะให้ผมได้เล่นสบายๆได้ไหมครับพวกพี่พรีทั้ง7คนให้ผมได้เวทดีมสักครั้งหนึ่งอะไรวะเนี่ยมีสายาเหรอ เวลอะไรวะเฮียมีสายาอะไรไอ้สัสแต่เราก็มีสเวนอะ2% เหรอ1 2 3 4 5เวล5มีสายากับเจส สุดจัดไปเลยนะครับกลางครับ Battle Mage Battle Mage มีเฮลิมด้วยเหรอ 2% นายทำด้วยอะไรน่ะ 2% นายทำด้วยอะไรแก้วทองอาจจะเป็นไปได้เนี่ยมันไม่มีใครเล่นชนกับเราเลยอันนี้บริแบร์2ดาวไปแล้วไอ้เฮีย NuNu โดนแบนไอ้สัตว์คนดู NuNu โดนแบนเกมกากเกมกากเกมกาก เกมกากครับเซจูนูน นี่ไง เราไม่แดกอะ ตอ <coughs> นนี้เราเป็นนักฟาดกันเป็นนักฟาดแทน นักฟาดโอลาพระกุนซูแล้ววะเด็มันตีอยู่นี่ใหญ่เลย มาเด็ มา เฮ้ยไอ้เชี่ยฟาดใครอะ W ตรงนี้แต่ออโต้ตรงนู้นอะตีใครวะเนี่ย โอ้เชี่ยอย่างแรงสัส <laughs> ฟาดอย่างแรง แปลกๆละ แปลกๆละ แปลกๆแล้วครับแต่ลีไม่มีฮอตไม่มีอะไรเลยเราสามารถตีอะไรทิ้งได้บ้างตอนนี้ตีดีสุดอาจจะต้องตีดาบปะฟาดมันเซจัว บัวบัวบัวเลือดเยอะเหรอวอลลีแบร์สัตว์เลือดเยอะเหรอเลือดเยอะก็เจ็บนะเลือดเยอะก็เจ็บหนักเลือดเยอะก็เจ็บหนักนะครับ บัวตีตูดได้ไหม อะไรกันครับเนี่ยตีตูดเฉยตีตูดเพี้ยๆเหรอ ถ้วยปะต้านเวทไม่มีตาเยอะมากเลยเฮียตาเท่านั้นตาเท่านั้นเราเคยหลีซินกี่ถ้วยนะ4ถ้วยปะผมอยากทำ นูนู4ถ้วยบ้างวะเฮ้ย ไปไหนเนี่ยมันเหนื่อยนะมันเหนื่อยนะในการที่แบบ7มาโซโลโลหานูนูอ่ะสักตัวไหมไอ้เฮียโดนแบนไหมเนี่ยไม่มีใครเล่นเลยหรือเบต้าหนีม้าชนเดี๋ยวไหนนูเอ็นวิลลุ่มมันหายไปไหนนูเอ็นวิลลุ่มอ่ะไอ้แต่นี่ถ้ารี3ก็เปลี่ยนของได้ปะใส่บัตเตอร์ให้รีแล้วก็ไอรีจูเกมกากครับเฮียกากจริงอันนี้กากจริงเฮ้ย ไอ้นี่เก่งปะไอ้หมอนี่ Dragonmancer เก่งปะไอ้หมอเนี่ยไม่น่าเก่งปะไปโล7เราไปโล7กากครับ <laughs> ใช่หรอกากจัดเลยหรอกากกว่าเซจูนี่อีกเหรอมันเป็น damage เวทเลยนะทำไมกากอ่ะเหมือนตัวแปลง Dragonmancer แม่งต้องแบบพื้นฐานคือต้องทำอะไรกับเลือดสักอย่างเขาเรียกว่าอะไรวะยิงไออย่างนูนูอ่ะก็คือเลือดเยอะกับ true damage อย่างเซจูนี่ก็คือ ทำความเสียหายตาม max เลือดศัตรูแต่แค่ว่ามันถึกด้วยทหารด้วย Dragonmancer อยู่แล้วก็เลยยื้อนานอย่างสเวนก็คือตัวเองเลือดเยอะแล้วก็จะ regen โหดคือมันต้องเป็นแบบอะไรที่เกี่ยวกับเลือดอะเจสน่าจะเลยไม่ได้อยู่หนึ่งในนั้นมั้งมันไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับเลือดเลยก็เลยกัดเฮ้ย ผมขึ้น7ตรงนี้เลย ผมขึ้น7ตรงนี้เลยแล้วผมต้องมานั่ง roll นูนูอ่ะ fucking อาร์คเลียว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
NuNu and Willump to the rescue!
มาละมาละ มาช้าแต่มาละ ลงอะไรดีวะ นี่ปะ บริแบร์ กันละกันซื้อมาทำไมวะ เรามีอะไรเรามีถ้วยเรามีให้หลีอะไรให้หลีซินได้ไหมมันมีถ้วยกับตีไวอ่ะอ๋อใส่ buff ก็ว่า buff อะไรวะอันนี้เหรอลืมซาเวดบินซาเวดบินมันแค่ได้ item เยอะขึ้นนะ เทคมีลาดไหมก็คือแบบเอาอันนี้มันได้นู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 2ดาวเลย แล้วเดี๋ยวหาทหารม้าแล้วเราเทคมิลาด
The hunt.
นี่ก็เทคนี่ก็ได้ โอเค โอ้ สวยอยู่ครับ ผมนั่งเอ๋ออยู่เมื่อกี้ตอนได้นูนูมาใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ โอ้ปืนใหญ่เท่าไหร่เนี่ยเพื่อน มีฮอตช็อตดิ เฮียแดกไม่ทันไอ้สัตว์ผมแดกไม่ทัน โซกะ
NuNu and Willump to the rescue!
My spirit is an unquenchable fire.
ลีซินอีก3ลีซินอีก3ลงไปแบร์2ดาวลีซิน3น่าจะช่วยเราได้เยอะขึ้นอันนี้ก็ทำถ้วยอีกอันหนึ่งเนาะทำถ้วยงานหนึ่งได้ทำธงงานหนึ่งได้ NuNu ขาดแบบเยอะมากเลยว่ะคุณดู ผมไหวจริงเหรอวะ อย่างน้อยขอลีซิน3แล้วกันเรามาเตะเก็บงานแล้วเดี๋ยว NuNu มาเก็บงานทีหลังลี3บริแบร์เท่าไหร่บริแบร์เยอะเนี่ยว่ะบริแบร์เพิ่ง4ตัวผมอยากได้ถ้วยอีกอะต้านเวทอะผมจะ one shot ให้หมด ไอ้เฮียต้านเวทกูไอ้สัสกูน้ำตายกันนะมาดิจะถ้วยอะแล้วเดี๋ยวเทเชอร์ดากอนกูจะหาต้านเวท2อันนะมาดิ ผมจะหาต้านทานเวทอีก2อันน่ะหาถ้วยแสงต้องดูว่ามันเป็น treasure อะไรเราสามารถ3ถ้วยได้ตอนนี้ NuNu แดก 1,600 ละ 1,600 หน่วยถ้วน ในเมื่อเรา NuNu ไม่3เราก็เอาถ้วยแทนถ้วยมา buff นี่ดิซินเตะบริเบทิ้งเป็นไง งับเลือดเต็ม งับเลือดเต็มเฮ้ยมันเตะบริเบทิ้งอ่ะลีซิน่า มันกอจ่าดอะเดใครเลือดเยอะกว่ากันเนี่ย โอ้โหบริเบเลือดเยอะกว่าเรา เรากัดไม่เข้า อ่ะ อันนี้ก็สโลโลบริเบแต่เขาเวล8นะเนี่ย
NuNu and Willump to the rescue!
The hunt is on.
สูตรลับหรือเปล่าครับ สูตรลับไม่ลับแต่ลีซิน3แล้วอะครับไปเตะมัน ไวอยู่นะ 4-6 ลีซิน3ดาว แต่ลีซินไม่มีของแบบ damage เป็น base งับ นี่น่าจะเคลียร์ได้ครับ โอเคชนะอันนี้ชนะ งับ งับ <laughs> งา งับ ต้านเวท2อัน ถ้วย แต่ไม่มีต้านเวทอะ ต้านเวท2อัน ต้านเวท1อัน อันนี้ได้1อัน ไอ้เหี้ย เอ้ย ล้อผมเล่นวะเนี่ย นี่ก็ได้ เดี๋ยวก่อนนะผมมีแผนอยู่ก็คืออันเนี้ยถ้วยใช่ไหม แล้วก็ดาบตีทิ้งถ้าดาบได้หมัดเราสามารถเปลี่ยนของลีซินได้ ไม่ได้ ถ้วย ตีไว ถ้วย ลาบาดอนปะแองเจิลดีกว่า แองเจิลไออีแล้วไปหาจูเกาให้ลีซินไม่ก็หาหมัดให้ลีซิน เอา NuNu ขาด3 NuNu ขาด3ลีซินมาช่วยแบกแล้วโบะ นี่ถ้าตีได้หมัดนะโคตรก๊อตอะผมบอกเลย ก็คือลีกับ NuNu ช่วยกันแบก ไล่แดกพวกมันแดกเมตา แดกทาย่าเข้าไป อิ่มอร่อย งับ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  งับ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 หนีไปไหนเฮ้ยนี่ so much fun
My spirit is an unquenchable fire.
อุ้ย สูตรลับสูตรลับสูตรลอยความอลับ อุ้ย แล้วทุกครั้งที่เรากดย่อมมีใจให้เราเสมอ ไม่มีอะไรเมื่อกี้ผมไม่ได้พูดอะไรนะครับผม ถ้าตีได้หมัดเลยอดต้องชาร์จไอดีพี่แล้ว <laughs> ฉลามมันชอบงับคุณแต่ NuNu ชอบคุณงับเหรอ แต่ NuNu ก็ชอบงับคุณเหมือนกัน เนี่ย NuNu ก็ชอบงับคุณเหมือนกันฉลามนั้นชอบงับคุณแต่ NuNu งับ Comp พวกมึงครับ <laughs> NuNu งับ Comp พวกมึงครับ นี่แน่ <laughs> จะ top four แล้ว ปีโร NuNu ไอ้สัตว์ <laughs> Let's go ติด ตึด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  Let's go ฉลามนั้นชอบงับคุณแต่ NuNu นั้นชอบงับ Comp พวกมึงครับ <laughs> ไปเลือดเท่าไหร่อ่ะขอดูเลือดหน่อยดิ6,170 กว่า 6,000 กว่า นี่ไง เมื่อกี้ชื่ออะไรนะซิปปี้ที่ของเต็มนี่ไง นี่ไงงับให้หมด งับให้หมด นี่ไงงับให้หมด มา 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 อ๋อมันสนุกอย่างนี้เองนะครับ NuNu มันสนุกอย่างนี้เองครับ NuNu สนุกอย่างนี้เองครับ ถึงว่าเขาเล่นกันไอ้เหี้ยที่ตัวปัญญาอ่อนไม่สัตว์ มี IE ป่ะไม่มี IE เอ้ยไม่มีจูเกาเนาะโชจินสุรกะป่ะเอามาฮิวเลือดไม่ก็เจดป่ะเอ้ยผมว่าเจด เราขาดเจดตัวนึงอะ เราขาดเจดตัวนึง Let's go let's go อันนี้ได้เลือด regen เข้าไปอีกครับ NuNu มี regen อันนี้อีกเอ้ยผมว่าให้ลีซินดีกว่าแต่ก็มันต้องยืนอย่างเงี้ยให้ NuNu ดีกว่า NuNu มันตัวแบกอะให้ NuNu เลย Let's go แล้วเราฮิวขึ้นมาเรื่อยๆจากโซลกา2หน่วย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  นี่เป็นการใช้แปลงสายที่เปลืองที่สุดนะครับมีทั้งมิลาดมีทั้งเจดมิลาดเทคกับ NuNu นะครับ NuNu ผม regen เลือดได้อีกอะ 40% อะถ้าเกิดเลือดต่ำกว่าเท่าไหร่ ถ้าเลือดต่ำกว่า 50% อะ <laughs> แต่เลือดไม่เคยต่ำกว่า 50% เลย งับไป ไซเฟนไซเฟนงับไซเฟนโชว์งับเข้าไป อร่อย อร่อยรอยจัดรอยจัดรอยจัดรอยแรงอะรอยจัดรอยแรงอะ9ลงเฮคลิมนะเอ้ย8นะขออภัย8ลงเฮคลิมได้ทหารมาเพิ่มนี่ผมไม่ต้องดู position โพซิแฉะโพซิเฉอะอะไรทั้งนั้นอะไม่ต้องดูอะไรทั้งนั้นอะ ไปเชวน่า2ดาว อันนี้ Comp มังกรมังกรมี2เนาะเชวน่ากับเอาชิงเอาชิงเขาเกือบ2เหมือนกันนะ โอ้คนนี้โลเดือดเหมือนกัน โรเดือดเหมือนกัน แดกลากัน แดกลากัน แดกชัยวนาเข้าไปเชี่ยแดกซีซีลอดผมแดกซีซีลอด2-1 2-1ตรงนี้แดก <laughs> หายไปเลย ฉันจะกลืนกินเธอทั้งตัวฉันจะกลืนกินเธอทั้งตัว เชวน่าก็ไม่ไหวเรา เล่นคอมมิต้องมีแปลงสายไหมมีครับมีครับแปลงโนนูไงต้องแปลงโนนูเป็นนักรบมังกรดังงับอะครับเมื่อกี้ควับอย่างเงี้ยเสียงเงี้ยแหละควับเราอัพเวลอย่างเดียว โอ้ ขึ้นไปเลยดีกว่า อยากลงเฮคาริมเฮคาริมได้เลดวิงด้วยอันนี้ไปได้ regen นะต่อไปเราเจอใคร ไม่ต้องดูทั้งนั้นอะ position โพซิแฉะโพซิเฉอะอะไรอะเล่นคอมนี้ใครเขาดู position กันหลบอย่างเดียวน่าจะต้องหลบเซฟเฟอร์เดี๋ยวสิ่งที่น่าหลบ ชาวก็ดูไม่ค่อยมีผลกับเราปะนะผมโดนชาว แดกช้าหน่อยแต่อร่อยแน่ กินไข่ก่อนดีนะ นี่แน่ กินไข่แบบวะขอกินเจสหน่อยนะ ไอ้เหี้ยผมโดนซีซีไม่หยุดเลย นี่แน่ ขอกินหน่อยนะนี่แน่ ขอกินหน่อยนะนี่แน่มานี่ดิไอสัตว์นี่ซีซีกูจังเลยไอสัตว์มานี่ดิ นี่ไงซีซีกูจังเลยฮะฮะ ไล่แดกเล็งตัว ไล่แดกเล็งตัว ไล่แดกเล็งตัวและท็อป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  ยาซื้ออึมครับยาโสแทนเซตได้ไม่ก็แทนคาแต่คาม่าไม่ได้ไอ้นี่ปะแทนไคสะยิงแต่แทนเซตอะคุ้มสุดแต่ว่าไม่ได้เลดวิงก็ fuck off อยู่ดีปะ fuck off ต่อไปเราเจอปืนใหญ่เราเจอปืนใหญ่ผมว่าลีซินยืนกลางกะ position กลางมันคือ position เตะที่ดีที่สุดอะ อุ้ยแดกเก็บไปแล้ว ใจสลายไปแล้ว แคสแรกแดกเก็บอะผมบอกเลยใจสลายไปแล้ว ใจสลายแล้วครับฮามุง ไป เออ ชงเชงชงเชงชงเชงยาโสชงเชง จิตใจผมแตกสลายไอ้เราต้องหยิบอะไรหมัดใช่ไหมหมัดมือที่สุกที่สุดไอ้เขาพยายามชาวผมบ่อยมากเลยนะคนเนี้ย เขาพยายามชาวผมบ่อยมาก ซีซีแม่งเยอะมากเลยมันเอาวารัสออกไปยังโอเคเขาเอาวารัสออกไปแล้ว แล้วที่ตอนแรกมีวารัสโคตรน่ารำคาญเลยแดก แดก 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 มานี่ มานี่ แดก แดกคน แดกเขาหาซาย่า3ดาวอยู่นี่หว่าคนเนี้ยผมน่าจะแพ้ซาย่า3ดาวว่าทางนั้นโอ้โหแล้วทำไมเป็นไอเทมชิ้นใหญ่อะลูกพี่ทำไมลูกพี่เป็นไอเทมชิ้นใหญ่อะดูเกาไม่มีให้ผมเลยลูกพี่ ชาวอะคนนี้น่ากลัวเนี่ย เขารอซาย่า3อยู่เชี่ยเจส3ไอ้สัตว์ชิบหายแล้วไงหายแล้วไงครับแต่เมื่อกี้น่าหยิบลงตาว่ะผมลืมโทษเมื่อกี้น่าหยิบลงตาครับดีที่สุดเราเจอ ไอ้เจส3ดาวอะ คนนี้น่ากลัว one shot ผมปะเนี่ยเจสอะ อย่า อ๋อไม่ตายไม่ตาย แดกเจสแดกเจส แดกเจส นี่แน่ <laughs> แดกเข้าไปเลย4 บาท 3 ดาวเฮียอะไรไอสัตว์4 บาท 3 ดาวเฮียอะไร <laughs> โอ้ยสายยา3เกินปุยมุยเกินปุยมุย เอามีหลาดเพิ่มครับเกินปุยมุยสายยา3เนี่ยเกินปุยมุย ผมระเบิดปะเนี่ย โอ้ยชาวโดนอยู่ดีว่ะ แคทแรกของสายยากำลังจะมา ไม่ตายไม่ตายไม่ตายเอาอะไรมาตาย ไม่ตาย เรือไม่ล้นเลยเฮีย เรือไม่ล้นเลยสัตว์ <laughs> ตัวเฮียอะไรเนี่ย คนดู ตัวอะไร ตัวอะไรครับเนี่ย4 บาท 3 ดาว2ตัวก็ไม่ไหวหรอบ้าปะเนี่ยไอ้เหี้ยเนื้อเผอะอันนี้ถือว่าขอแหละอันนี้เนื้อเผอะอันนี้เนื้อเผอะ ขอร้องขอร้องแล้วให้ไออีกูมาทำไมอีกอันวะเนี่ยแต่เขาจะทำเฮคิริม3ดาวอีกปะเฮคิริม3ดาวเราน่าจะแพ้ปะ เฮ้ยแต่นู้นไอ้นี่เรา3ดาวอะวอลลีแบร์ วอลลีแบร์3ดาว ผมขอยาโซไอ้นี่มั่งเด็ผมขอยาโซ3ดาวมั่งเด็เขาพยายามหาไอ้นี่อยู่นะ หาตัวมาเพิ่ม นี่ซินยังไงก็ต้องกลางครับเบสสุด เจส3ดาวซาย่า3ดาว vs NuNu 3ดาว โอเค NuNu ไม่โดนชาว อีซินไม่ได้เล่นเลยว่ะอีซินเตะได้เตะทีเดียวนะ แดกเจ๊ตายไปแล้ว แดก ฉลามนั่นชอบงับคุณแต่ NuNu งับ4 บาท 3 ดาวงับงับ งับ งับเฮ้ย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  มันใส่บัตเติร์ดมันใส่บัตเติร์ด งับ งับ งับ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 ไอ้เชี่ยสงสารน่ะอันนี้ผมไม่ได้ประชดนะไอ้เชี่ยแต่มันไอ้เชี่ยมันน่าสงสารนะไอ้ซาดเฮ้ยมันน่าสงสารจริงบ้าเปล่า NuNu บ้าเปล่าเนี่ยฮัลโหลไอ้เชี่ยมึงใครเนี่ย มึงใครเนี่ย NuNu มึงใครอันเนี้ยก็คือถ้าเทียบ value ใช่ป่ะเรา3 บาท 3 ดาว 3 ตัวของเขา4 บาท 3 ดาว 2 ตัวของเขาทำยากกว่าเราเยอะเลยนะเว้ยยากกว่าแบบเยอะมากอะ The fuck อร่อยมากครับเชฟขาดใจแอนอ๋อเออว่ะเออว่ะมีใจแอนอาจจะปิดได้นะเพราะเมื่อกี้เหมือนมันขาดแบบนิดนึงอะจังหวะที่แบบ NuNu แบบเกือบตายอะนี่แค่ดากอน6นะครับถ้า8จะขนาดไหน ถ้าพี่เป็นคนนั้นพี่ทุบคอมกูกดออกอะไรเหี้ยกูกดออกตั้งแต่สายยา3 ดาวกับเจ3 ดาวแล้วแพ้อะไรเหี้ย แล้วกูก็ด่า NuNu ตัวหัวดอเชี่ยเนื้อเพอะเนื้อเพอะขอร้องขอร้อง ช่วยทำอะไรกับ NuNu 3 ดาว drangonmancer ทีขอร้อง